สวัสดีครับ ชาวชิบะเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War of the Vision Final Fantasy นะครับมีโหลดนะครับ เรามาลุ้นกันว่าโหลดนี้เป็นโหลดของการ s r a i l หรือเปล่าครับ การ Global X10 หรือเปล่านะครับ <laughs> ลุ้นกันไปฮะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวเรมูเระนะครับเรมิวเระทำไมถึงรู้ว่าอ่านว่าเรมิวเระแล้ว อ๋อพอดีเมื่อวานแอบเห็นตัวภาษาญี่ปุ่นฮะ นี่ครับ ธาตุมืดเนาะนี่แอบเปิดให้ดูฮะ นี่ฮะเรมิวเระครับ <laughs> ตอนแรกเราก็ไปแบบฝรั่งเศสเลยฮะ หรืออะไรนะฝรั่งเศสนะเลอมัว <laughs> สรุปก็คือเรมิวเระนะครับเรมิวเระเรมิวเระนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกัน แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแอบไปดู การ์ด global ก่อน ว่าอัปเดตหรือเปล่า ไหนดูสิ ไอ้ พอแล้วชาลอต <laughs> สำหรับรีวิวในวันนี้นะฮะ ดูสิว่า ไฟล์ Data นั้น ใช่หรือไม่นะครับ มา ลุ้นกันนะครับ นี่ ไม่ใช่ <laughs> อะไรวะเนี่ย โธ่อัพอะไรวะ เศร้าเลย เอาซาซานออกไป นี่เนี่ย เรามาดูกันนะครับสำหรับเรมิวเระนะครับ เรมิวเระนะครับ เป็น Time Mage นะครับ Scholar แล้วก็ White Mage นะครับ เป็น job combination ที่ดีมากๆ อีกหนึ่ง job นะครับ แล้วก็ Staff นะครับ เพิ่ม Single Target Resistance นะครับ ให้ตัวเองนะครับทำให้เป็นนักเวทที่อึดขึ้นนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าต้องแลกกับพลังโจมตีที่หายไป 15% นะครับ เพราะว่าปกติแล้วคาถาของคนอื่นนะครับ magic อันอื่นนะครับ มันจะบวก magic attack 15% ใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้ก็โอเค แต่ว่า magic ก็โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็น Increase Single Target Resistance แทนนะครับ ก็เป็น skill เดี่ยวนะครับ แน่นอนว่า Time Mage ก็จะต้องถือคาถาเนาะอันนี้ก็จะเป็นแต่แล้วก็นี่ครับMaster Ability เป็นการ AOE นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการทุก damage 10% นะครับ ถ้าใส่คู่กับ Staff นะครับ แล้วก็บวก HP แล้วก็บวก Dark Attack ด้วยนะครับ เป็น ทีมธาตุมืดที่รวมกันแล้ว คือจะเน้นให้ธาตุมืดเก่งไปถึงไหนนั่นแหละประมาณนี้ฮะชาวมืดฮะตรงนี้มี HP ด้วยนะครับ โอเค เอาแพ้แสงนะครับ แล้วก็นะครับ แพ้แทงแพ้หมัด กันเวทนะครับ แพ้ปืนนะครับ <laughs> map Guild Wars วันนี้ก็เหมือนหลายๆคนก็ไม่ได้เปลี่ยนไปใช้ตัวยิงกันเนาะ แล้วก็แบบ อะไรอ่ะ กว่ามอนจะเดินข้ามกำแพงลงไปกว่าแม่จะเดินลงไปก็ buff กันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันมาก ทุกอย่างเอาจนแทบ skill แทบจะหมดกันเลยทีเดียว แบบนี้ก็ถ้าใคร ไม่ใช้ตัวปืนแล้วก็เหมือนประมาณว่าแบบสามารถแบบ ยิง buff กันได้ครบทุก skill ก่อนจะลงไปบวกกันนะครับ เปิด buff ให้หมดก็ได้ <laughs> นี่อะไรเนี่ยกันกบกัน confuse แล้วก็กันใบนะครับ ตลกดี โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู skill กันนะครับสำหรับ ทาเมดนะครับของเรานะครับทาเมดเนี่ยเป็น job ที่ถูกลืมมานานแล้วที่ผมเคยบ่นไปเมื่อตอนนั้นนะฮะแล้วนางก็มาเลยฮะ โอเค skill แรกนะครับ Comet นะครับ cast time 4 tick นะครับ จะ4ทำไมเนี่ย <laughs> 320ไปเพื่ออะไร ใครไม่เข้าใจว่า tick คืออะไร ย้อนกลับไปดูคลิปเรื่อง CT นะครับ เก่ามากๆแต่ใช้งานได้แน่นอนครับ โอเคครับ cast ได้ 5 ครั้ง AP 15 นะครับ พลังโจมตี 185 up ไปเถอะครับ Immobilize นะครับสำหรับ Immobilize ก็ ไม่ค่อยดีใน patch ปัจจุบันนะครับนะถึงเพราะว่าปัจจุบันตัว melee นี่มี range หมดเลยครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้อง up ก็ได้ครับ ปิดไปเลยครับ Quicken นะครับ อันนี้ skill มาตรฐานของทาเมนนะครับ ควรจะมีอยู่แล้วนะครับ เพิ่ม Quicken 1 turn นะครับ ใช้ปุ๊บ Quicken คืออะไร Quicken คือเมื่อใช้ปุ๊บ จะทำให้เพื่อนได้ turn เลยนะครับ ทันทีนะครับ Stop นะครับ ก็คือ stop ครับ stop ก็คือ stop นั่นเองฮะถ้าจะเล่นพวกนี้นะครับ ก็จะต้องไป up Face นะครับ เพื่อให้ติดง่ายขึ้นนะครับ นี่อะไรอะ <laughs> Stop สาม stop 30 tick อ๋อ โอเค แล้วเป็นยังไง Stop enhancement แล้วมันต่างไง อ๋อ range ไกลขึ้น จาก 3 ช่องเป็น 5 ช่อง 30 tick เหมือนเดิม cast time เท่าเดิม <laughs> อ๋อ เป็น stop ฟาเซีย <laughs> โอ้ย stop อย่างไกลเลย ก็ พอ cast time มัน 4 tick นะครับ ก็ 4 8 4 32 นะครับ 1,100 1,140 เอ้ย 1,120 นะครับ 1,100 เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ ใช่ 1,120 นะครับ ถ้าจะลดให้ได้เหลือ 3 tick จะต้องเป็น ต้องลดไปเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอนึกก่อน คูณ 3 600 8 3 24 840 ต้องลด cast time ให้ ได้มากกว่า 200 นะครับ ถึงจะลดได้ 1 tick นะครับ ประมาณนี้ งงเรื่อง tick ย้อนกลับไปดูเรื่องเดิม <laughs> เมเทโอนะครับ พลังโจมตี220 นะครับ range 4 ช่องนะครับ แล้วก็ cast time 200 นะครับ 5 tick นะครับ โอเค อันนี้อะไร cast time 240 นะครับ เฮเตจ้า เฮสหมู่นะครับ skill level 120 นะครับ เฮสหมู่ 42% increase speed นะครับ ใช้ 36 TP นะครับ ถือว่าดีนะ เป็นเฮสหมู่ที่ดีนะครับ ดีกว่าเฮสเตก้าอีกนะ โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมี skill อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูซิสำหรับ main job นะครับ มี Meteor เป็น damage หลักนะครับ เป็น damage เวทไร้ธาตุนะครับ เป็นแล้วก็มี Stop นะครับที่ range ไกลมากๆนะครับ แล้วก็ มี Quicken นะครับ แล้วก็มี Haste หมู่นะครับเป็น skill เป็นตัว support ที่ดีนะครับทำ damage ได้ด้วยนะครับ โอเค เรามาดู sub job กันบ้างสำหรับ job รองมี Haste ธรรมดา มี Force มี Slow มี Transportation นะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ <laughs> เรามาดู White Mage นะครับ White Mage มีอะไร White Mage ไม่มี Full Life นะครับ เป็น เคียวล่าเคียว Protect Red Shell คูราดาคูรากาก็คืออภิมหา heal ทั้งหมดรวมอยู่ในนางแล้วนะครับ <laughs> สำหรับใครที่ไม่มีตัว heal ธาตุมืดนะครับ ก็ไม่มีเฮเลนาถามว่าใช้ตัวนี้แทนได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีเรื่อง cast นะครับ พอมัน cast มันอาจจะทำให้ มันอาจจะตายก่อนได้ cast ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่จะเล่น White Mage เป็น sup นะครับ ก็คืออัพหมดนะครับ เคียวล่าเคียว เคียวลาด้าเคียวลาก้านะครับเลสนี่ มีก็ดีแหละ แต่ว่าโอกาสมันก็ติดยากแล้วก็ revive น้อยด้วยนะครับ ก็บางทีก็อาจจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามี Full Life ตัวนี้จะเก่งขึ้นมาเลย แต่พอไม่มีก็ drop ไปนิดนึงฮะ ส่วน Shell กับ Protect นี่ปิดไว้ก็ได้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวนางจะ cast จนไม่ทำอะไรนะครับเรามาดู Scholar กันบ้างนะครับ Scholar ก็แล้วเดี๋ยวเรามาเลือกกันนะครับScholar นะครับเป็น defense นะครับ เหมือนเป็นเพิ่ม defense เหมือนกันครับแล้วก็เพิ่ม debuff resistance 100นะครับ อันนี้เหมือนของ น้องเอสเรลเมื่อวานเนาะแล้วก็อันนี้ Magic Orb นะครับ skill ยิงโจมตีนะครับ cast เร็วนะครับ cast เร็วนะครับ 12 AP นะครับ อันนี้ใช้ได้อยู่นะครับ พลังโจมตี 141%อ๋อแต่เบากว่าโคเมตนะครับ แต่ cast ไวกว่า อันนี้โคเมตอันนี้มันต้องใช้4 tick อยู่นะ อันนี้ใช้3 tick นะครับ อันนี้ถือว่า cast ไวกว่านะครับเอ้ยอันเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดมี skill ลด cast time ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ Law of Speed Reading นะครับ Restore CT นะครับ300นะครับ 1,000 CT คือ1 turn เนาะ เพิ่ม300ก็คือ เพิ่มมา1ใน3ของหลอดนะครับ ลด activation time 4 turn นะครับ350นะครับ แล้วก็ ลด attack skill activation time เหมือนกันนะครับ ก็คือทำให้ไล่เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ จะช่วยทำให้ตัวนางใช้ skill อื่นได้เร็วขึ้นนะ แต่ว่าถ้าจะเล่นเป็น Scholar ก็จะต้องเสียความสามารถในการ heal ไปนะครับ Law of Sediment นะครับ ลด Attack นะครับ เออ อันนี้ก็ดีอยู่นะ เพราะว่าพลังโจมตีเท่านี้ด้วยนะครับ แล้วอันนี้นะครับ Devitalizing Glint นะครับ Devitalizing Glint นี่ทำให้ ลด Healing Power 40 นะครับ พลังโจมตี 220 นะครับ 3 turn นะครับ ระยะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ๋อ มันชื่อคนละชื่อกันกับอันเมื่อวานเนาะ เพราะเมื่อวานเรา จริงๆ มัน skill เดียวกันนั่นแหละฮะ แต่ว่า อันนี้พอแปลเป็นภาษาอังกฤษมาก็เลยชื่ออันนี้เนาะ โอเค อัปเกรดนี้น่าจะอัปเกรดด้วย passive นะ โอเค มันมีอะไรอัปเกรดอีกอันหนึ่งอ๋ออันนี้เคาน์เตอร์ โอเค อ่ะเรามาสรุปกันก่อน ระหว่าง ต้องเลือกนะครับ ถ้าจะเล่นตัวนี้นะครับ เลือกระหว่างเป็น Support Offensive กับ Support Support นะครับ คือ Support Support คืออะไร Support คือ Support เรื่อง Time Mage ที่ทำ damage ได้นิดหน่อย Support เรื่อง Speed ที่ทำ damage ได้นิดหน่อยกับอยู่รวมกับ Heal นะครับ หรือว่าจะทำ damage ไปเลยนะครับนะอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามีอันนี้จะทำให้ไล่เร็วขึ้นด้วยนะครับ ถ้านางยอมใช้นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่า AI จะใช้ไหม ต้องไปลองว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นอันนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้เป็น skill damage ที่ดีนะครับ ก็คือถ้าเกิดเล่นเป็น Scholar ก็จะเป็น offensive ที่ค่อนข้าง full มากนะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นเป็น White Mage ก็จะเป็น support ที่ดีที่ไม่มีชุบ full life นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill เขา skill เขียวกันบ้างนะครับสำหรับ skill เขียวก็ นี่นะครับ สมมุติว่า เราเอาอันนี้นะลด250นะครับ เดี๋ยวนะ มี2อัน ลด200อ๋อ อันนี้เป็น skill อัปเกรดนะครับ อ๋อ ผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยไอ้คำว่า decrease activation time 200 for self เนี่ย อันเนี้ยลดทุก skill ไหมนะครับ หรือลดเฉพาะ skill นี้นะครับ ถ้าลด 200 แล้วอัปเกรด skill นี้ด้วยทั้งหมดให้ใช้อันนี้แทนนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องใช้นะครับ speed cast ก็ไม่ต้องใช้ ส่วนอันนี้นะครับ เราก็ใช้นี่นะครับ defense กับ accuracy อยู่แล้วนะครับเนาะ ก็คือแต่จริงๆอ่ะ เท่าที่ดูก็อันนี้กับอันนี้แหละครับ ถ้าเล่นเป็น Scholar นะ ก็ต้องใช้อันนี้กับอันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นเป็น White Mage ก็ใช้อันนี้กับอันนี้นะครับนะ จริงๆ250กับ200มันต่างกันน้อยมากนะครับ น้อยมากจริงๆฮะ <laughs> ประมาณนั้นครับ โอเค พอดู skill สีเขียวแล้วก็รู้สึกว่า ความน่าเล่นก็ลดลงนิดนึงครับ เพราะว่าเนื่องจาก skill สีเขียว support นั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตัวนางไม่ค่อยมี skill บวก stat แล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรที่ทำให้นางยืนได้นานสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าโดนเวทแรงๆ อาจจะเจ็บปวดได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือธาตุมืด ธาตุมืดก็คือโดนแสงแรงและไม่กันธาตุอื่นเนาะ ไม่มีอะไรที่โดนเบาลงด้วยอะไรอย่างนี้ ไม่มีการชนะทางอะไรทั้งสิ้นใดๆทั้งสิ้นเนาะ โอเค แต่ว่าถามว่าดีไหม โดยรวมภาพรวมของนางก็มองว่าดีนะครับ เรามาดู skill counter กันบ้างนะครับ skill counter เนี่ยก็คืออัปเกรด slow counter นะครับ เป็นเพิ่ม slow แล้วก็ลด magic ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้อันนี้แหละฮะ breaking counter นะครับ ลด attack ลด magic แล้วก็ slow ให้ศัตรูด้วยนะครับ ก็เป็นเคาน์เตอร์ที่ดีนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะฮะ แต่ผมไม่ฟันธงนะว่าคุณจะต้องเอามาเล่นเป็นอะไรนะครับ ส่วนตัวผมว่าถ้าปั้นตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเรมิเรสเป็นตัวที่ ปั้นแล้วค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะครับ ในความคิดผมเนื่องจากว่า เป็น offensive ก็ได้เป็น defensive ก็ได้นะครับ แล้วก็ สล็อตของ magic มืดนะครับ ก็คือ ตอนนี้เป็น แม่แล้วก็เป็น กาวาวใช่ไหมแล้วมีตัวนี้มาช่วย ก็น่าจะดีนะครับแต่ว่าจะเล่น pure Pure Magic มืดก็ยังไงอยู่ในความคิดผมนะ ก็คือยังไงมันก็มีดวนที่มันเป็นตัวแท้งที่ทำ disable ได้ แล้วก็ทำอย่างอื่นได้ดีทำ damage ได้ดีในเลเวล 120 นะครับ เพราะเป็นคอร์100เนาะแต่ถ้ามีเรมิเละมาด้วยก็ลองเลือกดูนะครับสำหรับบางคนอาจจะไม่ชอบ กาวาวที่มันยังเลเวล 99 อยู่ก็อาจจะเป็นดวนเรมิเละแล้วก็เป็น เฮเลนาก็ได้นะครับ มันก็อยู่ร่วมกันได้นะครับ โดยที่เอาเฮเลนาเป็น sub job เป็น นักคำนวณเพื่อช่วย heal โดยไม่ต้องไล่แล้ว เพราะฉะนั้นเรมิเละก็จะเล่นเป็น Time Mage คู่กับสโกล่าก็ได้นะครับ เพื่อทำ defense แล้วก็ลด cast time แล้วก็ทำ damage ได้มากขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่า มันก็แล้วแต่ชอบนั่นเองฮะโอเคนะครับ ก็จะทำให้ป่วนสนามได้ดีดีนะครับ แต่ว่าโอเคอาจจะไม่ได้แรงตูมแรงตามเหมือนกาวาวอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องเปลืองของทำ120 ด้วย แต่ว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีนะครับ เป็นตัวฟรีที่เก่งอีกตัวหนึ่งนะครับนะ ประมาณนี้ครับ สำหรับของอาวุธก็ จะใช้Platinum Staff ก็ได้นะครับ ถ้าจะเอาความแรงนะครับ แต่ถ้าอยากให้นางอึดๆยืนนานๆก็ใส่อันนี้ก็ได้ครับ อย่างสมมุติว่าถ้าเล่นอันนี้นะครับ ถ้าเล่นนางเป็น White Mage ใส่อันนี้ดีนะครับ เพราะว่าตัวนางจะอึดนะครับ แล้วก็เราไม่ได้เน้น damage สักเท่าไหร่นะครับ มันก็โอเคอะไรประมาณนี้ครับสำหรับ เสื้อนะครับ จะใส่เป็นเสื้ออันใหม่ที่ได้จากการฟาร์มอันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วน TMR ก็มีอะไรก็ใช้อันนั้นแหละฮะ ลองปรับดูเนาะ สำหรับการ์ดก็การ์ดธาตุมืดก็มีเยอะมากเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน การ์ดก็สำหรับธาตุมืดก็มีการ์ดของเฮเลนาอยู่แล้วนะครับ ที่บวกมืดนะครับ เนาะ แล้วเราก็ยังมี เดี๋ยวนะ นี่ยังมีเดโบลอสนะครับ ที่บวกมืดแต่ว่าอันนี้ magic น้อยนิดนึงฮะ มันก็จะทำได้นะครับ อย่างถ้าเล่นก็ถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมเล่นเฮเลนาดวนแล้วก็ เรมิเละนะครับ ผมก็อาจจะใส่อันนี้ให้ดวนนะครับเพิ่ม slash attack เพิ่ม max HP นะครับ แล้วก็ใส่การ์ดมืดให้เฮเลนานะครับ การ์ดเฮเลนานั่นเองฮะ ให้เฮเลนาของตัวเอง แล้วก็ใส่การ์ดเดโบลอสให้เรมิเละอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าตัวเรมิเละก็ไม่เน้น damage ก็เลยไปเล่นเป็น White Mage แทนอะไรก็ได้ เพราะว่าเนื่องจากตัวการ์ดเองมันเป็นการ์ดสาย physics นะครับ แต่ว่ามัน ก็บวก Attack Attack ได้ครับ มันก็มี skill โจมตีที่พอใช้งานได้อยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อย work อยู่ดีอะสำหรับตัวนางเองนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า skill ของ Time Mage มันไม่มีธาตุนะครับ ไอ้พวก Dark Attack Up พวกนี้อาจจะ drop ไปนิดนึงครับ แต่ว่าถ้าจะไปเล่น ถ้าใส่ใบนี้แล้วไปเล่นเป็นสโคล่านะครับ เป็น Full Offensive ไปเลยก็ได้ครับ อย่างเงี้ยก็ได้ แล้วก็ใส่ใบนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเต็มไปด้วย Dark Attack เต็มไปหมดเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะฮะสำหรับรีวิวของเรมูเระนะครับ ส่วนตัวถือว่า เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับหนึ่งจะเป็นตัวฟรีด้วย ถ้าสามารถทำได้ปั้นไหวอยากจะปั้นก็ลองปั้นดูฮะ โอเค ถัดไป เมื่อวานมีคนบอกผมนะครับในคอมเมนต์ผมเห็นแวบๆมีคนบอกว่าอะไรนะ มีคนบอกว่าถ้าเกิด จั่ว step 1ไปแล้วควรจะจั่วให้ถึง step 3เพราะว่า step 3จั่วฟรี step 2ก็แค่ อะไรนะ step 2ก็แค่ 2,000 เองใช่ไหมถ้ากับจั่ว step ละ1,000ก็จริงของเขาเนาะอะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่เป็นไรผมจั่วอันนี้ก่อนครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นตั๋วแวบๆเดี๋ยวผมไปเอาตั๋วมาจั่วหน่อยสิ สำหรับเอสเรลนะครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ได้อัพ VC มาให้นะครับ จริงๆควรจะอัพมากๆเลยแท้ๆเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่ากูมีตั้งใจไม่อัพหรือว่า ยังไม่ว่างมาอัพหรือไม่อัพจริงๆ <laughs> ผมก็ไม่รู้เลยครับ อันนี้เพราะฉะนั้น ไม่รู้ครับ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดน้องไม่ได้อัปเกรด VC จริงๆ จะน่าเสียดายมากๆเลยครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น้องควรจะได้รับนะครับนะ ทาง JP อะครับ ก็พูดว่าแบบ ไม่ค่อยเก่งให้น้องแค่ S บวก ให้ S เอง S บวกมั้ง ไม่ได้ถึงเป็น SS นะครับ แต่ว่าผม ก็ยังเชียร์น้องอยู่ดีฮะ ผมว่านางเป็นตัวที่เข้ากับโลได้ดีครับ คำว่าเข้ากับโลก็คือเหมือนประมาณว่า ฟิตตำแหน่งอยู่ในทีมได้ดีครับ เหมือน จะไปอยู่กับมัวก็ได้ จะไปอยู่กับแอริสก็ได้ เป็นทีมฟูเวตก็ได้ หรือจะเป็น ตัว Attack Support ที่อยู่ในทีม T-Dust ก็ได้ อะไรประมาณนี้ฮะ น่ารักครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่า ไม่ได้แปลว่ามันจะแบบ มันจะดีเสมอครับ ทุกตัวบางทีได้มาสุดท้ายอาจจะไม่ได้เล่นก็ได้อะไรแบบนี้ฮะ <laughs> แล้วผมอะไรนี่ เอาเฮ้ย ผมจั่วผิดตู้ปะนี่ ผมจั่วผิดตู้แน่เลย เอ้า <laughs> อะไรกันนี่ฮะ เราไม่ผิดหรอก <laughs> เอ้าผมนึกว่า ไม่มี mythic card อยู่ในนี้ซะอีก โอเคครับ จั่วฟรี step นี้ครับ เราไปกันไปดูกันนะครับ <laughs> เฮ้ย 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 เอสเรล อย่าแกล้งเราให้หัวใจวาย ไอ้ยะ <laughs> นี่แหละครับ กูมีก็บอกว่าจะเชียร์จะอวยก็อวยไปเถอะ ไม่ให้สักอย่างจะทำไม <laughs> โอเค โอเค อ่ะ ก็ตามนี้แหละฮะ ผมคงไม่ไปต่อแล้วจริงๆครับ เอาเท่านี้นะครับ 4,000 เพชรแล้วพอเถอะ เก็บไปบ้าง เท่านี้แหละครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆครับ อย่าไปซีเรียส <laughs> เดี๋ยวผมจะมาจั่วอะไรนะ จั่วไปเรื่อยๆครับ จั่ววันละ จั่วตู้เนี่ยครับ จั่วตู้วันละ 50 50 ไปเรื่อยๆ <laughs> ดีป่ะ <laughs> เรมิวเระนี่เป็นหนึ่งตัวที่ดีไซน์ดีนะครับ ผมชอบดีไซน์ของนางนะครับ ผมว่าน่าสนใจครับ เดี๋ยวค่อยมาจั่วแล้วกัน โอเค ประมาณนี้แหละฮะ สำหรับรีวิวของเรมิวเระก็ตามนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ SL ผมก็อยากจะพูดว่าผมได้พยายามเต็มที่แล้วครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สำหรับใครที่อยากได้อะไรขอให้ได้นะครับ แล้วก็เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ